ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับ กรุณาอย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe เพื่อ ให้ผู้จัดทำได้มีกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนไหนไปเช่าเลยบอก มาทางผ่านชั้นเพลนมาเองเมื่อกี้
ชุมเชิด นายสิบคำนวณกองร้อยสนับสนุนการรบกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 พันโทประสิทธิ์ชัยสุพิมพ์ รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 ขอเรียนเชิญวางพวงมาลาค่ะ
ลำดับต่อไปหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 15 โดยพัน โดยนายสุวิทย์ เอี่ยมสุขผู้แทนวิทยาลัยระบา
สาขามณฑลทหารบกที่ 25 ขอเรียนเชิญวางพวงมาลาค่ะ ลำดับต่อไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ อาจารย์ดร.ชุติกร ปรุงเกียรติ ผู้ช่วยอธิการบดีประจำวิทยาเขตสุรินทร์ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ลำดับต่อไปศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์โดยคุณสุริยันธานาแซง
พี่แค่ไหนเอา โมไปเขตหน้า
ตั้งใจ
ตั้งใจเหรออำเภอเมือง
เมืองตั้งใจครับ
ตั้งใจ นี่คือบรรยากาศนะครับในช่วงทำพิธีวาง พวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์ท่าน พลตรีหลวงวีรวัฒน์โยธินนะครับที่มณฑลทหารบกที่ 25 จังหวัดสุรินทร์ครับ เหล่านักรบของเรานะครับ
ไปส่งรับส่งหลานทุกวันอยู่ครับ
คุณพ่อจากอำเภอไหนครับพ่อ คุณพ่อนั่นเลยครับ คุณพ่อจากอำเภอไหน
ท่าตูมครับ
ทาตูม
บาท
หน้าตาคล้ายซุยนะครับ
ครับ ญาติพี่น้องซุย
ญาติพี่น้องซุยครับ แต่ไม่ดังเหมือนซุยแต่ดังมากกว่าซุยเนาะ คุณพ่อจานคุณพ่อจาน คุณพ่อนอกจากทำ รับจ้างเผาเนาะพ่อเนาะ ไม่ใช่เผาหญ้านะ
ครับ
ครับรับจ้างเผาอาชีพรับจ้างเผาครับ
เผาทั้งหมดที่มี
ครับ
ลำดับต่อไปสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ โดยนายประหยัดตะสุยะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ลำดับต่อไป โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน โดยผู้แทนผู้อำนวยการโรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน ขอเรียนเชิญค่ะ
และเพื่อพิทักษ์ผืนแผ่นดินไทย กระผมขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติผู้ร่วมพิธีทุกท่าน ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาทีขอเรียนเชิญครับ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเสร็จสุรินทร์ และกรุณาวางพวงมาลา บนหน้าอนุสาวรีย์พลตรีหลวงวีรวัฒน์โยธินขอเรียนเชิญครับ
สวยได้
<laughs>
กองทหารเกียรติยศ อยู่จริงทหารเกียรติยศ แสดงความเคารพ อนุสาวรีย์ พลตรีหลวงวีรวัฒน์โยธิน ตรงหน้า ระวัง วันทยา บุตร เอีย
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชาติของทหารไทยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เพื่อนตายชายชาติทหารกล้า แดนไกล พวกเรา ร้อนใจ ห่วงใยทุกครา กอดปืนทรมานแม้ใครรุกรานมรณา ปกป้อง พระสุธาคุ้มครองพ้องไทย เราซึ้งส่วนดี ว่าเพื่อนยอมพลี เพื่อใคร เราซึ้งซาบใจ เฝ้าห่วงเฝ้าใย วันคืนสวดมนต์ อวยชัยเพื่อนจงปลอดภัย ยงยืนเกิดมา ใช่คือเพื่อพื้นดินไทย
เพื่อพื้นดินไทย
เพื่อนตายชายชาติทหารกล้า แดนไกล พวกเรา ร้อนใจ ห่วงใยทุกครา กอดปืนทรมานแม้ใครรุกรานมรณา ปกป้อง พระสุธาคุ้มครองพ้องไทย เราซึ้งส่วนดี ว่าเพื่อนยอมพลี
เพื่อใคร เราซึ้งซาบใจเฝ้าห่วงเฝ้าใย วันคืนสวดมนต์ อวยชัยเพื่อจงปลอดภัย ยงยืนเกิดมา ใช่ อื่นเพื่อพื้นดินไทย
เพื่อพื้นดินไทย
เพื่อพื้นดิน ไทย
ขอเสียงปรบมือครับขอบพระคุณครับ ท่าน